สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สอง ดิฉัน นางสาว Charitabloo ปาละวงวัน ครูผู้ช่วย โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ประวัติส่วนตัว ชื่อ นางสาว Charitabloo ปาละวงวัน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี ที่อยู่ บ้านเลขที่ ห้าสิบสาม หมู่ หนึ่ง ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านนาเวียง เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนอำนาจเจริญ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหาร เกรดเฉลี่ย สามจุดหกแปด ระดับปริญญาตรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปริญญาการศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาฟิสิกส์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าสาม ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ตำแหน่ง หกหกหนึ่งห้าเจ็ด ณ โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ปัจจุบันสอนในรายวิชาฟิสิกส์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า วิชาสเต็มชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า วิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ และวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ค่ะ องค์ประกอบในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน และองค์ประกอบที่ สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน ข้อที่ หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ยึดหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต เพื่อให้ข้าพเจ้าสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้เป็นอย่างดี ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น เช่น การพูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟัง และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น ความเสียสละ มีน้ำใจ ความเกรงใจ ความยุติธรรม ความเห็นอกเห็นใจ การมีมารยาทที่งดงาม ความรัก และความเมตตาต่อศิษย์ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนระบบการศึกษา ให้มีคุณภาพ และพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติราชการ โดยเป็นบุคคลที่เคารพ และปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาระเบียบวินัยของทางราชการ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีหลักในการปฏิบัติหน้าที่ของครูอย่างชัดเจนยุติธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎหมาย และกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม โดยใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการตัดสินใจ เลือกปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย จนบรรลุเป้าหมายหน้าที่ข้าราชการ ในฐานะเป็นพลเมืองที่ดี ยึดมั่นในหลักศีลธรรมและคุณธรรมทางพระพุทธศาสนาในการช่วยเหลือผู้อื่น ข้าพเจ้ารักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ โดยศึกษาพระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อเตือนตนมิให้กระทำความผิดทางวินัยข้าราชการ ข้อที่สอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี เช่น มีการยึดหลักธรรม พรหมวิหารสี่ คือ หนึ่ง เมตตาต่อศิษย์ สอง มีความกรุณาต่อศิษย์ ช่วยเหลือให้คำแนะนำ อบรมสั่งสอน ให้ศิษย์ประพฤติตนอย่างเหมาะสม สาม มีมุทิตาจิต คือ มีความยินดีเสมอเมื่อศิษย์ได้ดี พร้อมกับกล่าวยกย่องชมเชย สี่ มีอุเบกขา คือ มีการพยายามวางเฉยต่อบางพฤติกรรมก้าวร้าวที่ศิษย์แสดงออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ คือไม่โกรธตอบ แต่จะพยายามพูดเตือนดีๆ ด้วยอารมณ์และน้ำเสียงปกติ ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และเข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาพุทธ ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ทำให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ข้าพเจ้าเข้าร่วมและให้ความร่วมมือกับชุมชน เช่น การทำบุญวัด วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น ข้าพเจ้าเคารพธงชาติ และร่วมพิธีกรรมหน้าเสาธงทุกกิจกรรม จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตานักเรียนและเพื่อนร่วมงาน รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทย เข้าร่วมงานประเพณีต่างๆ ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะให้บริการแก่ผู้ปกครองนักเรียน ที่มาติดต่อราชการกับทางโรงเรียนด้วยความเต็มใจ และมีจิตอาสาในการร่วมงานกับทางชุมชน ร่วมบริจาคและแบ่งปันเท่าที่ตนเองสามารถทำได้ ข้าพเจ้าตระหนักถึงภัยอันเกิดจากปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน จึงได้ติดตามปัญหา รวมทั้งส่งเสริมให้นักเรียน ให้ความสนใจและเอาใจใส่ต่อปัญหาการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับความรู้ ความเข้าใจของนักเรียน ต่อรูปแบบและวิธีการคอร์รัปชันที่ผ่านมา และที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน รวมทั้งสร้างความเข้มแข็งให้แก่กระบวนการมีส่วนร่วมของนักเรียน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ข้อที่สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการเข้าอบรม และพัฒนาตนให้มีบุคลิกภาพเหมาะกับการเป็นครู พัฒนางานให้ดีอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ข้าพเจ้าติดตามข่าวสารต่างๆ ผ่านช่องทางสื่อสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์ก เกี่ยวกับเทคโนโลยีของการเรียนรู้ ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ข้าพเจ้าปฏิบัติงานสอนด้วยความรับผิดชอบ เต็มใจ เต็มกำลัง เต็มความสามารถ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีพัฒนาการและความพร้อม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เสียสละทั้งเวลา แรงกาย และทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม การอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู กระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง สร้างเสริมทักษะชีวิต และปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ทุกครั้งในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนด้วยการตรงต่อเวลา รักษาวินัย พูดจาไพเราะ และให้ความเป็นกันเองแก่นักเรียน ข้าพเจ้าดำรงตนด้วยความสุภาพอ่อนน้อม สำรวมในกิริยามารยาท และการแสดงออกด้วยปิยวาจา แต่งกายสะอาดเรียบร้อย ถูกต้องตามกาลเทศะ ไม่เบียดบังเวลาของราชการไปทำธุรกิจอื่นใด ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายตามตำแหน่งและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จลุล่วง และมีคุณภาพ บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด ให้บริการด้วยความเต็มใจและเสมอภาค โดยไม่เรียกรับหรือยอมรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่ข้าราชการโดยมิชอบ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน โดยการปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี และคอยให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียนที่มาขอคำปรึกษาอย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานต่างๆที่โรงเรียนมอบหมายอย่างเต็มใจช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมงานในการจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาสื่อนวัตกรรมการสอน มีน้ำใจและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนร่วมงานทุกคนด้วยความเต็มใจอย่างเสมอภาค ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ ทักษะที่ตนเองมีให้กับนักเรียน โดยมิได้ปิดบัง พยายามศึกษา ค้นคว้า หาความรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตนเอง ติดตามข่าวสาร และเข้าอบรมเทคนิคใหม่ๆ นำมาช่วยพัฒนาการเรียนการสอนให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีความรู้ ทักษะ และทันต่อเหตุการณ์ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น ข้าพเจ้ายึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยรับผิดชอบตนเองและพึ่งตนเองได้ เคารพหลักความเสมอภาค เคารพความแตกต่าง เคารพสิทธิผู้อื่น เคารพกติกา รับผิดชอบต่อสังคมและส่วนรวม ข้อที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาจัดการเรียนการสอน คือ ความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในการใช้จ่ายเงินให้เหมาะสม เช่น การแบ่งเงินเป็นส่วนๆและเหลือไว้ออม การใช้หลักเหตุผลในการแก้ปัญหาต่างๆ และการมีภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันสื่อ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต และเป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และใฝ่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เข้าสอนตรงเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ ข้าพเจ้า รู้และตระหนักในหน้าที่ของครู ดังนี้ หนึ่ง งานสอน คือ มีการเตรียมการสอนและวางแผนการสอน ให้เวลาในการอบรมสั่งสอน เมื่อศิษย์ต้องการคำแนะนำหรือการช่วยเหลือ สอง งานครู คือ ครูต้องรับผิดชอบงานด้านต่างๆ เช่น งานบริหารบุคคล งานบริหารทั่วไป และงานอื่นๆ ที่ทำให้องค์กรก้าวหน้า ข้าพเจ้าเข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล พยายามเรียนรู้และศึกษาผู้เรียนก่อนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อจะได้ทราบความรู้ของนักเรียน แล้วนำผลที่ได้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจ หรือความตั้งใจ ข้าพเจ้าเสียสละเวลาตนเอง มีความมุ่งมานะ และคอยช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ ทั้งในเวลาเรียนและนอกเวลาเรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ได้คิดเอง ฝึกการคิดวิเคราะห์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์ ไม่มีปิดกั้นความคิด และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ ข้าพเจ้าอุทิศเวลาให้กับราชการ ไม่ว่าการสอนนั้นจะอยู่ในเวลาราชการหรือนอกเวลาราชการ จนกว่านักเรียนจะมีความรู้อย่างเต็มเปี่ยม เสียสละทั้งเวลาและทุนทรัพย์ เพื่อผลจะเกิดกับนักเรียนและสังคม ข้อที่ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ ข้าพเจ้าพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป ข้าพเจ้าประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ไม่ให้สังคมมองวิชาชีพในทางไม่ดี และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์ ยึดหลักคุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ในการยึดเหนี่ยวจิตใจในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าคอยให้คำปรึกษา แนะนำผู้ร่วมวิชาชีพ ให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และยึดมั่นปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และปรับปรุงในส่วนที่ตนเองบกพร่อง ให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้อที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์มาตรฐานและสาระการเรียนรู้หลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีความครอบคลุมตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่กำหนดไว้ สอง วิเคราะห์หลักสูตร สาระการเรียนรู้จากหลักสูตรในสถานศึกษา นำมาจัดทำหน่วยการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน สาม ศึกษาตัวชี้วัด คำอธิบายรายวิชา และจัดทำผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ จัดทำโครงสร้างรายวิชา โดยแบ่งชั่วโมงที่ใช้ในการสอนในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้มีความเหมาะสม ห้า จัดทำแผนการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลาง หก จัดการเรียนรู้และบันทึกหลังการสอนทุกครั้งตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ได้กำหนดไว้ในแผนการจัดการเรียนการสอน เจ็ด ออกข้อสอบตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในรายวิชา ข้าพเจ้าได้ศึกษาตัวชี้วัด จุดประสงค์รายวิชา มาตรฐานรายวิชา และสาระการเรียนรู้ในรายวิชาฟิสิกส์ เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ใช้รูปแบบการสอนที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้ที่ต้องการ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรม และการประเมินผลการเรียนรู้ เช่น การให้เพื่อนช่วยเพื่อน กระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม หรือเป็นทีม และการนำเสนอชิ้นงานหน้าชั้นเรียน วิเคราะห์และจัดการเรียนการสอนโดยเน้นรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างหลากหลาย เช่น การให้นักเรียนสร้างชิ้นงานจากวัสดุในชุมชน โดยใช้โครงงานเป็นฐาน นำเสนอให้เพื่อนร่วมชั้นฟังหน้าชั้นเรียน และร่วมกันอภิปราย การบูรณาการเนื้อหาที่เรียนกับชีวิตจริง เชื่อมโยงเข้าสู่ด้วยกัน เป็นต้น ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนจะต้องอาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย กระบวนการเรียนรู้ที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน เช่น เรียนรู้จากประสบการณ์จริง กระบวนการปฏิบัติ ลงมือทำจริง ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีการศึกษาทำให้การเรียนการสอนมีความหมายมากขึ้น ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างกว้างขวาง เรียนได้เร็วขึ้น ทำให้ผู้สอนมีเวลาให้ผู้เรียนมากขึ้น ข้าพเจ้าได้วัดและประเมินผลหลังจากที่ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้แต่ละหน่วยเสร็จสิ้นแล้ว และทำการศึกษาหาสาเหตุปัญหาที่เกิดขึ้นในหน่วยนั้นๆ เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อไป คุณภาพของผู้เรียน ได้แก่ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน สอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน การเรียนรู้ของผู้เรียนที่แสดงออกถึงความรู้ ความสามารถ ทักษะตามหลักสูตรสถานศึกษา และมีพัฒนาการตามวัย มีสมรรถนะที่สำคัญ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ข้อที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรม งานเดี่ยว และงานกลุ่ม ตามความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจะทำข้อมูลของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้เป็นปัจจุบัน นำข้อมูลไปใช้ในการช่วยเหลือ ติดตาม และประเมินผลผู้เรียนในด้านการเรียน และการปรับพฤติกรรม จัดทำระเบียนสะสมข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน โดยประเมินผลจากแบบประเมินตนเอง ในด้านต่างๆ วิเคราะห์ คัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล นำข้อมูลมาประกอบการวิเคราะห์ และทำความเข้าใจผู้เรียนให้ดีขึ้นในการติดตามพฤติกรรมผู้เรียนเป็นรายบุคคล ข้าพเจ้าได้มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน โดยมีการอบรมคุณธรรม จริยธรรม ทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละระดับชั้น ข้อที่สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และหาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพ เพื่อนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน ข้อที่สี่ การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมเป็นความร่วมมือ ร่วมใจของบุคคล เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ข้าพเจ้าจึงยึดหลักการทำงานเป็นทีม ดังนี้ หนึ่ง มีวัตถุประสงค์ ต้องชัดเจน สอง มีการจัดลำดับความสำคัญในการทำงาน สาม มีผลการทำงาน ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ในรูปแบบของช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร ข้อที่ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป หรืองานบริหารวิชาการ งบประมาณ หรืองานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ข้อที่ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ On Demand On Hand ข้าพเจ้าใช้สื่อเทคโนโลยีอย่างหลากหลาย เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการนำเสนอ สื่อ PowerPoint สื่อที่เป็นโปรแกรมการสอนของ Google สื่อเว็บไซต์ออนไลน์ช่วยสอน เป็นต้น รวมถึงการใช้ภาษาอังกฤษในการจัดการเรียนการสอน เมื่อพูดถึงเนื้อหาหรือตัวแปรต่างๆ เพื่อให้นักเรียนรู้ถึงที่มาที่ไปของตัวแปรต่างๆ และทำให้นักเรียนเข้าใจและจดจำได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับการพัฒนาการศึกษาในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมิน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ให้เกียรติมารับชมการประเมินในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ